四倍，
五条，
六倍，
东园一点红，
十倍，
อืม ทำไมไม่ต่อ
八万，四倍，
五条，
ที่รักทำไมไม่ต่อคะ
两倍，
อืม
八万，两倍，
二条，
两倍，
五条，
คนที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะทุกคน เรามาพบกับน้องเจสซี่นะคะ เจลลี่นะคะ
两倍，
二条，
ขอฝากช่องน้องเจลลี่ด้วยนะคะ ว้าวว้า
二条，
三倍，
东园一点红，
两倍，两倍，三倍，
五条，
两倍，
二条，
เน็ต
三倍，五倍，
东园一点红，
五倍，五倍，
二条，
五倍，
二条，
两倍，两倍，
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะทุกคน
二条，
两倍，
五条，
三倍，五倍，
五条，
两倍，
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ เน็ตไม่ดีแล้วอ่ะ มันกำลังกระตุก มันกำลังหมุน
八万，五倍，
三筒，
两倍，
前奏，
三倍，
สวย
五倍，
สวย
五倍，
เฮ้ย เห็นไหม มาจองกำลังมานะคะ ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะตอนเนี้ย น้องอยู่ค่าย พี จี ค่ะ คนที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ
东园一点红，
两倍，
白板，
两倍，
二条，
ถ้าอยากให้น้องไปค่ายไหนเกมไหนก็เม้นต์มาได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะไปให้ดูค่ะ
两倍，
二条，
两倍，
八万，
三倍，
东园一点红，
两倍，
五条，
สวยอยู่
三倍，
นี่แต่ถ้ามันติดตัวหน้าเมื่อกี้สวยมากเลยล่ะ
两倍，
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 两
倍，
五条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
三筒，
三倍，
二条，
五倍，两倍，
二条，
ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์น้องด้วยนะ
五条，
ได้อยู่
东园一点红，
两倍，
三筒，
三倍，
东园一点红，
五倍，
คนที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ส่วนลิงก์ที่น้องเล่นก็คือน้องปักหมุดไว้ให้แล้วทุกคน
红中，
两倍，
หรือมันต้องให้ลองหมุนไปเรื่อยๆ เอาน้องไปให้นะคะ ห้าสิบหมุนก่อน
五条，
两倍，
东园一点红，
三倍，
五条，
五倍，
สวัสดีค่ะทุกคน
五条，
两倍，
二条，
三倍，
八万，
两倍，
二条，
三倍，
东园一点红，
两倍，
东园一点红，
两倍，
三筒，
两倍，
哈哈，全中！
三倍，
คนที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
二条，
两倍，
东园一点红，
三倍，
五条，二条，
五倍，
八万，
两倍，
อืม
八万，
ต่อไหม
两倍，
全中，
ต่อไหม
三倍，
红中，
两倍，
八万，
两倍，
哈哈，全中！
三倍，
五条，
คิดลงไหม
五倍，
ต่อต่อไหม
五倍，
อ่า
二条，
两倍，
椰汁儿，
三倍，
五条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
椰汁儿，
三倍，
东园一点红，
两倍，
二条，
两倍，
海板，
三筒，
两倍，
全中，
三倍，
可以看到你的牌了哦。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ว้าว เดี๋ยววันนี้ โอเค วันนี้สนุกมากเลย วันนี้เราได้มาจองหนึ่งมาหลายบาทมาก ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาแชทเข้ามาเชียร์กันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดพลาดไลฟ์หน้าค่ะ เดี๋ยวน้องมีอะไรเด็ดๆน้องมาแน่นอน วันนี้ น้อง ลงไลฟ์ก่อนนะคะ เรามาเล่นด้วยกันอีกนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
嘿嘿，极品哦。
เธอสวยเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากลองไป
Happy Birthday เสี่ยหลุย
ไป